สวัสดีแล้วก็สบายดียามแลงๆ พี่น้องทุกคนเลยเด้อ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามนะครับ ชมช่องแม่ตาน้อยอยู่ก็ขอทักทายสบายดีเนาะ วันนี้สิพาพี่พาน้องมางมหอยคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่แม่นหอยทรายเด้อมื้อนี้นะ มางมหอยจุกหอยกับกี้นะพี่น้อง อยู่ห้วยโคย กะจักสิได้หรือบ่ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้กับแม่ตาน้อยบ่ได้มาผู้เดียว ได้หลายคนพี่น้องเอ้ย ทีมงานมื้อนี้นะ หมู่ของบ่าวคำเพิ่นพี่น้อง มาหลายมื้อนี้นะ กะบอกว่ายาย <laughs> แม่ตาน้อยก็ว่าผิดพลาดพี่น้องเอ้ย ก็ว่าหลายยายห้างนะพี่น้องเนาะ ไปไปพี่น้องไป ไปหาจกเบิ่งหอยจักสิมีหรือบ่ได้ บรรยากาศมื้อนี้กะเป็นตาลงน้ำอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แดดสีฮ้อนๆ นะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทย ขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะ บ่าวตาน้อยเพิ่นก็บ่ได้มานะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ อยู่นำผู้เฒ่าตาเฮิน บ่าวภูผาได้มานำพี่น้องเอ้ย จักสิไปแนวเลยดอก เพราะว่าห้วยโคยมันบ่คือบ่อนหม่องอื่นใด น้ำไม้ไผ่มันหลายนะพี่น้อง จักเพิ่นสิไปแนวเลยดอกภูผานะ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไป แม่ตาน้อยก็ได้ย่างฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย วังน้ำที่จะจกหอยเนี่ย จักสิมีหรือบ่ เพราะว่าน้ำก็แห้งมาแล้วนะ ทีมงานของแม่ตาน้อยมันนี่หลายคนนะพี่น้องเอ้ย ย่านเต็มก็ยังอยู่หอยไม่ได้ หน้าน้ำก็แห้งคักแล้ว ไปงมลองเบิ่งก่อน ไปจกลองเบิ่งว่ามันสิมีอยู่บ่หอยนะ ลูกแม่น้องแตนมันก็ได้มานำพี่น้องเอ้ย บ่าวมุด บ่าวคำกับบ่าวอันกระบาลเพิ่นได้ลุยก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ บ่าวภูผาเพิ่นก็ได้ลงนำเขาเนี่ย อ่ะ จ้อมเบิ่งปีนได้จับเพิ่นเพิ่นให้ บ่าวคำเพิ่นก็ได้แล้วพี่น้องหน่อยนึงนั่น บ่าวคำเพิ่นก็ได้จกแล้วพี่น้อง ได้จักหน่วยละ โอ้โห ได้สองหน่วยพี่น้องเอ้ย เกิบของแม่ตาน้อยก็ได้ห้อยเชือกชายกระยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีบ่าวภูผาเพิ่นก็จกทั้งหมดพี่น้องนะ ได้จักหน่วยแล้วภูผา
ได้
บ่ได้ บ่หมานภูผา บ่าวกระบาลไปจ้ะ บ่าวกระบาลเพิ่นได้อีกแล้ว โอ้ น้ำก็หลายพี่น้องเอ้ย ป้า ตัวเหยียบจับจับจับนะ กระบาลได้อีกแล้ว หน่วยใหญ่ เป็นพอประคองพี่น้อง บ่าวภูผาเพิ่นได้เด้อพี่น้อง
ปักบานดินอยู่นี่
อยู่นี่ หน่วยงามเลย พี่น้องเอ้ย บ่าวภูผาเพิ่น เป็นได้อีกแล้วสองหน่วย ไม่ใช่กระยัง ก็น้ำ น้ำ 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 โอ้ หัวกะปีน่ะได้อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย นั่นนี่ลูกปลาคอ มันกำลังออก ยังบ่ทันเยอะ หยิบลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วนี่ นี่ ตัวหลายอยู่เนาะ แม่มันยันใหญ่อยู่นี่นะ
แม่ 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 แม่อยู่หั่นแม่
นี่พี่น้อง มันภูผาเป็นได้ละหอยนะ อ่ะ เจ้าแม่ก็ยังเลย พี่น้อง พาเดี๋ยวงมจิมๆ อยู่นี่นะ มันมีหลายขึ้นเลยแม่อยู่นี่นะ กลุ่มนั้นก็ เพราะว่าบางนี่เป็นขี้ดินดะเนาะ ก็เลยมีหลาย
น่าถือเสมแต่เทิงนี่ก็มี
นี่พี่น้อง บ่คำเป็นกวาดมาเมื่อกี้นี่ จุ่มกับบ่คำ บ่กระบาลมาหมดเพ่นได้จกพี่น้องเอ้ย พระภูผา เพราะว่าคอยยังบ่ได้จกนะ ผู้ภูผาเป็นแกงพี่น้อง
นี่นะเขาจกเอาไปได้
มันก็รีบเลยเนาะ แกงมันนี่
เขาจก จกแต่น้ำลายนะ
อ่ะ อยู่นั่นก็โอ๊ย อันเนี้ย โอ๊ย อันเนี้ย กินนะจ๊ะ โอ๊ย น้ำ น้ำ เพื่อหนามเพื่อ อ้าย แม่ตาน้อยมาแล้วพี่น้องนะคะ ช่องโน่อยู่น้ำเดียว
นี่ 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 แม่ แม่ แม่
พามาละ เออ พอผู้พาเป็นหมาน ปลาตัวพี่น้องเอ้ยนะนี่ แม่ตาน้อยได้หยางมานี่ เห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ลายอีเนี่ย แต่ว่ามันยาวมันพี่น้องนะคะ โอ้ เป็นแต่ขี้ดายเนาะ ดงโย่ๆ ทั้งหมด เบิ่งเดี๋ยวค่อยสิได้หางเอาก็ สะพังสั้นนี่พี่น้องเอ้ย เจ้าพ่อเขายังบ่มาหาเลย สะพังมันสั้น มันเป็นห้วยน้องก็สั้นตัว นี่ ไปเลยก็เอาได้ค่อยได้ ค่อยเห็นไปเลยค่อยก็เอาหมดพี่น้องเอ้ย ดูงามๆ หมดพี่น้อง หน่อไม้อัน แม่ว่าเขาจูดอะนะ เขาจูดกอมันนะ มันก็เลยงาม งามแต่งามหวาพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องหน่อไม้นะ ว่างามอะไรพี่น้องเอ้ย อ่อนขนาดโลด เดี๋ยวค่อยสิได้ไปเชิญกระยังนำบ่คำก่อน ผู้บ่คำมันก็อยู่แตะผู้จกหอยอยู่ พี่น้อง ตอนนี้ค่อยก็ได้ย่างฮอดนำบ่คำนะ เดี๋ยวจะเอาหน่อไม้เชิญกระยังก่อน หน่อไม้หลายเอ้ยนะ เขามีเอา คือว่าทีมงานของอัน คอยก็ไปมาแล้วพี่น้อง ไปว่างไม้
พ่อ พ่อ มันต้องอยู่ตรงนั้นได้
บ่าวภูผามันก็ได้พอเป็นพี่น้อง
แม่ แม่ มันต้องอยู่ทางพุ้น
เออ เดี๋ยวไปเถิงพุ้นบ่ ผู้พาเพิ่นก็เก่งบ่เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย จกหอยนี่
นี่มี
หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่เลย
ลอยแว่งๆ เลย ทำไปได้หน่วยใหญ่เลย
ไปละ โอ้ย ไปแล้วก็ยังปลาอีสานเลย
ผู้พาเพิ่นก็ได้จกพอดีเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทีมงานไปมาละ จกพอดีเพิ่นได้ทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่เห็นนี่ด้านี่
เห็นอีแล้วพี่น้องผู้พานะ เจอกันยัง เจอกันยังลูก
แม่นวะ พี่ ตัวนี้
หน่อไม้ของข้อยก็ผู้ล่องล่องนะพี่น้อง ความเป็นได้อีกนะพี่น้อง
มีกุ้งมาหากันดิ
เชื่อกระยังก็ ว้าย มันหนักหอยกับยีพี่น้อง เอาจมวิววิวลงกระยัง ว่างนี่หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย ว่างที่กายมานะบ่ได้ มาได้อยู่ว่างนี่ ว่างนี่จกเอาจกเอา นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยได้เห็นอีละค่าหูโคลกอยู่พี่น้องเอ้ย จกดึงเอาก่อน
นี่เห็น
อันนี้ห้อยน้อยยาวพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้พาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นจกบ่ได้ เพิ่นเอาไม้ขุดเอาได้บัดนี้ เพราะว่ามันอยู่แต่เทิงพุ้นน่ะนะ นั่นนะ เอาไม้ขุดไม้ไงไงอะไร ได้แล้วเปล่า
เชิงหมดก่อน ปลา เชิงปลาเชิงหมดนะ
ได้ไหม ได้ละ เอ้า
ได้ละ
ได้เปล่า
จีนเนี่ย
นี่ได้ละ
ได้ละ โอ้ หน่วยใหญ่นี่เนาะ เป็นกะพีเอาจนได้เด้พี่น้องเอ้ย ผู้ว่าก็ได้
แม่ ซับนะ
ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาว่างใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันว่างนี้ว่ามันสิมีคือว่างเมื่อกี้นี่บ่ ว่างเมื่อกี้นี่หลายเด้พี่น้อง คุณนะ ทีมงานกะพวกฟังอยู่แต่เหนือพุ่นละพี่น้องเอ้ย ค่ะ เดี๋ยวขึ้นเหนือแล้ว มันเลยตาซุ่มเขาแม่อันตาน้อยละ อยู่นี่ยังบ่ทันไป มีมาห้าม
แม่ อันเล็กแม่
ว่ากับบานก็เอินอยู่พี่น้องเอ้ย
ไหนอะ
ไปยืนไปกอดแล้วเอินเอกๆ อยู่กับบานเพิ่นก็ได้ ก็กระลาดแล้วนี่ น้ำเบาภูผาเป็นไงโคตรอำเภอภูผานะ
กี้
เห็นหอยกับกี้โอ้ หน่วยยาวอะไรเนาะ
ปลาแล้ว
แต่บคำเป็นในป่าแล้วพี่น้อง งมแต่ชื่อก็ได้
นี่ไปเลย
บคำเป็นมานป่านะพี่น้อง ป่ากระลายอีเนาะ เห็นได้เบาป่าหอยนะ
เห็นว่าเนี่ย
ภูผาเป็นก็ได้เลยพี่น้อง
เยอะน้องบอกที่นี่
นี่ไงนี่เดี๋ยวได้หอยนะ
ยากได้
ได้แล้วบอก
เอาได้ไหมไปเพื่อไว้เอาละบ้า
โอ้ย
เออนั่นได้ก็ได้ห้าม
เห็นบนยืนเล่นหรอ
เบ็ดเนาะ
ย่านปีนจนได้เทปกับบานนะ เอาอีกรอบขึ้นพุง
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ตอนนี้ก็ได้มาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยทีมงานของแม่ตาน้อยนะ
วิ่งกิน
มีแต่โอ้ไอ้น้องเดียวทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ยนะมาเลย
หลายชื่องเมาอันนี้ดิจ้ะอันนี้นะ
ขำพี่น้องปลาเฮากะยังพี่น้องเอ้ย ตัวปลาดองเฮากะยังพี่น้องมันนะ หลายดีเนาะเป็นตะยาวแหมาตึกอะไร
เนี่ยบ่วะ
ตัวเยอะเลยอะ
มันมีเป๊ะนี่เบิ่งแน่
ตัววังนี่เลิกเลยพี่น้องเอ้ย เพ่งอึกเพ่งอ่างเพ่งข้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้นะ
โอ้โหมาผู้พาเพิ่นก็ไปบ่ได้นะ
ไปเด้อ
ไปให้นะ บ่าวพามีก็บ่คำเพิ่น ยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ยหมู่ไปมาแล้ว ชุมเพิ่นยังบ่ทันมาอยู่พอเดี๋ยวงมอยู่หั่นก็ได้อยู่คอยพาเดี๋ยวไปแล้วนะพี่ แต่บ่คำทันมาหั่นนะ นี่พี่น้องเดี๋ยวแม่ตาน้อยก็จะได้จกเบิ่งก็มีบ่ มีนะพี่น้องเอ้ยนี่แม่ตาน้อยมาแล้วนี่นี่ หายก่อนพี่น้องเอ้ยมีบ่ ข้าบ้ากับบ้านมันก็ไปก่อนแล้วย่าแล้วจกหอยนี่พี่น้องพอเดี๋ยวไปหาดินตีน้ำดินแล้วนี่นะ บ้ากับบ้านนะ บ้ากับบ้านเบ้าใหม่เบ้าหมด ไปแล้วพอเดี๋ยวดินน้ำมัน บ่หมานพี่น้องเอ้ยได้สองหน่วยเขาแล้ว
ตรงนี้ปักโคตรตรงนี้เรียนลง
ได้หน่วยเดียวเขาแล้ว แม่ตาน้อยก็จะได้โจกมันก่อนพี่น้องเอ้ย มีบ่แถวนี้ โอ้ มีดิพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่นึงนะ หน่วยเยอะดีเนาะ ไอ้หน่วยเยอะทั้งเม็ดทั้งนี้นี่พี่น้อง ตาเทิงพี่ก็มีพี่น้องเอ้ย ทางกับกี้ อยู่สูงก็มีเนาะแต่ว่าหน่วยมันใหญ่พี่น้องอยู่เทิงนะ พาไปก็ได้พี่น้อง
อย่าบอกสูงๆนึง
อยู่ๆนึงมา
อยู่พี่
นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยได้เห็นอีกแล้ว อยู่เทิงก็มีเนาะพี่น้อง หอยนะ อื้อหือ นี่นะ หน่วยยาวเลยนะ ตาน้อยก็ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ อยู่แต่เทิงพี่น้อยกี้นะ อยู่สูงเลยนะ ได้เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หอยนะ นี่ อันตัวนี้อยู่เลิกเลยพี่น้องเอ้ย มันกะบางโต <laughs> เว้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย บางหน่วยก็เป็นฮูเฮานะพี่น้องเอ้ย บางหน่วยก็บ่ได้มีฮูดอก นี่ หน่วยยาวนี่นะ แต่มองนี่อันลายพี่น้องหอยนั่นนะ ฮูมันน่ะจีมๆ อยู่ แล้วมาบุ มันเบ้าผู้ผาเป็นไงได้พี่เอ้ย เอาได้อยู่บ่นะ นะ ก็ได้หน่อยหนึ่งพี่น้อง พอจกเมื่อกี้นี่ก็ได้ทั้งหน่อยหนึ่ง เออ กลุ่มเขาบ่ค่ำเพิ่นได้ไปแล้วพี่น้อง ผู้พาได้ไปจกพังจะพังนั่นนะ ผู้ดินน้ำก็มีพี่น้องเอ้ย บอกกระบาลก็ได้หึ้นแล้วพี่น้อง ย่างง่มแล้วก็ นี่พี่น้อง แม่ตาน้อยก็ได้เห็นอีกละ หน่วยยาวอันนี้ดออันนี้ ตัวบ่าวพามีเป็นมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ย ในปากกาลานี่ เธอบุกเชอโลด ไปจกก็บ่ค่ำพี่น้อง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว แม่ตาน้อยก็ได้หญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย จกหอยกับกี้นะ เพราะว่าเขาบอกกับบานก็จักไปเชื่อแล้วไปพูดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยก็จะได้เมือก่อน ก็จะเมือกะให้พี่ให้น้องเยี่ยมเบิ่งอันกระยังของอันแม่ตาน้อยก็เนาะ เอามันจะได้หลายช่ำเบิ่งหอยมื้อนี้นะ มาเยี่ยมเบิ่งกระยังของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย ว้า ตัวหอยกับบักหลายๆ เพราะพี่น้องเอ้ย จนเต็มกระยังใช่ไหม หน่วยนี่นะเอ็ดเลยนะ มันแตะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นดินด้า ดินมันแข็งก็เลยแตะ ปลาก็ได้ปลากระลายโตนึงพี่น้องเอ้ย ปลาหน้ามองนะพี่น้องเอ้ย อย่าเบิ่งคักๆ กะ เมื่อลุ้นกันอยู่เฮิรนพะละพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยได้ยางมานี่เห็นต่ำพี่น้องเอ้ย แต่เขาเอ็ดต่ำเจ็บไปเลยอันนี้นะ ว่าแม่ตาน้อยก็บ่เคยเห็นแบบนี้นะพี่น้อง ห่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย พูนหลางนึงนะ ไปไกลๆ นึง เอ้ย แม่ตาน้อยกะสิได้ยางมาก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โมเมนต์นั้นยางมือฮอดเฮิรนนะพี่น้องเอ้ย ยางมือขี่รถไถอยู่เฮาอัน หน้าป่าค่ำค่อยนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่อยจอดรถไว้อยู่อันหน้าป่าค่ำนี่นะ ลงจกหอยอยู่หั่นมันบ่มีพี่น้องเอ้ย ก็เลยเลาะขึ้นอยู่หน้าราชนาวได้หอยอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยกะสิได้มือก่อนมานี่นะ เมือพบเดียวกับแม่ตาน้อยเฮิรนพะละพี่น้องเอ้ย ตาน้อยก็ได้มาเอาเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวตาน้อยมันก็นอนหลับแล้ว นอนอู่แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อวานนี้เพิ่นบ่ได้นอนเว้นนะ มื้อนี้นอนเว้นว่าตาน้อยเพิ่น พอก็ชอบว่าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะเลิกปลา เก็ดร่อนเก็ดลอกมันแล้วปลากะ นะพี่น้อง หอยของแม่ตาน้อยก็ได้หลายแต่ละพี่น้องเอ้ย ทอเอามาจนจะเต็มกระชามใหญ่นี่ยังน้อยยังบ่เต็มนะ เดี๋ยวค่อยก็สิได้แช่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวสิได้ไปหาอาบน้ำก่อน ยังมาหาไอ้ยูกินกัน ค่อยสิได้แช่น้ำไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่ได้เอากระบุยตักนะพี่น้องเอ้ย ยกคุเทาะเอาโลด นี่ก็ยังบ่พอพี่น้องเอ้ย น้ำนะ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะ เพราะว่าแช่ขี้ดินให้มันละลายนะ ยังบ่ทันละล้างเลย แม่ตาน้อยก็สิได้อันปั่นหอยให้เขาก่อนพี่น้องเอ้ย ปั่นดูดก่อน งมนะ นี่พี่น้อง อันหอยของแม่ตาน้อยนะ เพราะว่าแม่ตาน้อยนะ สองคนกับบ่าวคำพี่น้องเอ้ย สามคนนะ สามคนกับบ่าวภูผา กะบ่ได้หลายไปเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้กะปันให้เขา อันจุที่ไปนำนะพี่น้องเอ้ย สามพูดนะพี่น้อง ปันนะ สามถุง เพราะว่าบ่าวอันใหม่พี่นะพี่น้อง เพิ่นบ่เอานะ เพิ่นบ่จะได้พี่น้อง ปันให้อันบ่าวกะบาน แล้วก็บ่าวมด กับบ่าวพามีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้อัน คือบ่าวคำเอาไปให้เขาก่อน แม่ตาน้อยก็สิได้ล้างต้มก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันต้มไว้นะ เพื่อจะได้กินไม่ได้ง่ายไปเลยเลย ต้มแล้วก็ต้มให้มันอา แล้วก็ได้แกะกาบมันออกอีกพี่น้องเอ้ย แกะในมันออกนะ ก็สิได้เอาออกมาต้มเจอกับพี่น้องใหม่อีก แค่บักหึงก็ยังมีออกขี้ดินนี่ก็โหดเลย อันนี้ว่าขี้ดินดากเนาะ เบอร์ไหมเผื่อจะมาปี นี่พี่น้อง หอยของแม่ตาน้อยนะ ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยสิได้เชื่อหม้อก่อน หลายแต่เปิดเลยพี่น้องเอ้ย หอยนี่นะ เวลาเขาต้มสุกเอาในมันนะได้น้อยเดียวนี่นะ ถ้วยน้อยหนึ่งจักได้จักเพิ่น เชื่อหม้อเตรียมไว้ให้ทาชะบิวพี่น้องเขาต้มก่อนพี่น้องเอ้ย เชื่อน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำนะบ่ต้องเชื่อหลายก็ได้ดอก เพราะว่าหัวน้ำหอมยังเอาออกอีกนะ ยังเอาออกตื่มอีกน้ำหอม น้ำก็ได้เชื่อแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นะนี่ ส่ำนี้ก็พอน้ำนะ เดี๋ยวถ้าชะบิวเพิ่นเทาข้าวก่อน จังต้ม สาวบิวเพิ่นก็ได้เทาข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้ไปหาต้มหอยก่อนบัดนี้นะ แม่ตาน้อยก็ได้ค้างหม้อก็พี่น้องเอ้ย เพราะว่าค้างก็บ่ได้เชื่อเกลือเชื่อไปเลยได้ ยังว่าเอาออกมาแกะอีกนะ ออกมาแกะแล้วก็เชื่อเกลือเชื่อแป้งนัวค้างใหม่อีก ต้มใหม่อีกหอยอะ บ่คือหอยแนวอื่นในหอยกับปีได้ มาเบิ่งหม้อต้มหอยของแม่ตาน้อยก็ได้พดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวพดขาวพดแหน่อันนี้นะ เขาล่นก็ เดี๋ยวข้อยก็จะได้ปรุงเอามาแกะก่อนพี่น้องเอ้ย หอนได้ จะแกะได้หรือบ่นี่ ปรุงหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย ปรุงหอยมาแกะก่อน เอ้ย หนัก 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 ปากหูชะงาบอยู่ นี่พี่น้อง หม้อต้มหอยของแม่ตาน้อยก็ได้ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ชูชะงาบอยู่พี่น้องเอ้ย น่าจะแกะง่ายอยู่ดอก เดี๋ยวข้อยจะตั้งเอาแต่หม้อแล้วก็แกะก็มานี่นะ น้ำนะพี่น้อง ตะคุณคักคุณเนนี่นะ เอ็ดแกงคือหอยขมชูดน้ำไปเลย มันเจ็บไปดู น้ำบุญก็ได้นี่
มันมีได้มีอันแบบนี้บ่ซะดอก
นี่ แกะออกก่อนพี่น้องนะนี่ ช้อนเดียวที่มี เพราะว่ามันนั่น ออกตะกาบแล้วก็มัน ออกช้อนเดียวอยู่เลย เชือกเปิดมันพี่น้องเอ้ย ผูกเชือกเปิดไว้พัน
อันนี้เลยจะปะไว้นี่ อันนี้แกะมาพูด ป้อนเอาแค่เอามา นี่แต่เรามีเยอะดึงเอามากันเลยนะ
ว่าใช่ไหม อันนี้อยู่อันตะพังแข็งๆ พวกเอาใจนะ อันนู้นยาวๆ นะ
เอาอันนี้
คุดเอานี่วันเขาจุก พี่น้อง หอยของแม่ตาน้อยก็ได้แกะแล้วเรียบร้อยก็บ่ได้หลายไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเปิดมันพี่น้อง มาแต่เปิดมันน่ะเต็มคู่พี่น้องเอ้ย วัดโน่ยบ่ได้หลายไปเลยเด้ แกะเอาแล้วแล้วก็ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันขี้ดินกับกาบนี่นะ มาล้างกับมันหัน ล้างก่อน ล้างก่อน ล้างแล้วแล้วก็ซอยเลยพี่น้อง ซอยแล้วก็ต้มใหม่อีก ขี้ดินหลายเลย เออ มันขี้ดินหลายก็แล้วนี่ หอยจับกีนี่ ตัดขึงเลยพี่น้องเอ้ย ຕັດເຄິ່ງມັນຈະໄດ້ເຮົາເນື້ອເຮົາໜັງ ຖ້າບໍ່ຕັດເຄິ່ງມັນກໍບໍ່ເຮົາ. ຕັດເຄິ່ງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍໃສ່ເຄືອເກືອແປ້ງນົວຕົ້ມໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນ້ຳປາແດກນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຈັ່ງແຊບ ເພາະວ່າເຮັດຊວາເອົານະ ຕົ້ມຊວາເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍຄ່ອຍມາກິນໄດ້ຫອຍກຸກກີ້ເດ້. ພັກກ່ອນ ຕັ້ງແຕ່ເຫິງຍັງອອກຢູ່ ນີ້ເພິ່ນອອກນະ. ແມ່ຕານ້ອຍກໍໄດ້ຊ່ອຍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ປຸງເຄື່ອງກ່ອນ ປຸງເຄື່ອງຕົ້ມໃໝ່ ເຊື່ອເກືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊື່ອເກືອກໍເຊື່ອແປ້ງນົວນຳ ແປ້ງນົວ ຫົວຈີເຄີພີ່ນ້ອງ ຫົວຈີເຄີຫ້າວ ກັນອັນນັ້ນນະ ເພາະວ່າມັນດີຄາວນະ ເຊື່ອມັນດີຄາວ ເພາະວ່າບໍ່ມີຜັກອີ່ຕູ່ເນາະ ເຊື່ອປາແດກນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາແດກກໍເຊື່ອນ້ຳມັນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ເຊື່ອຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ເຊື່ອໜ້ອຍໜຶ່ງນ້ຳກໍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ຕານ້ອຍກໍໄດ້ປຸງເຄື່ອງໄດ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຫອຍຂອງແມ່ຕານ້ອຍນະ. ດຽວຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ຕົ້ມກ່ອນນີ້ ຕົ້ມອີກກ່ອນ ຕົ້ມແລ້ວ ແລ້ວກໍເອົາອອກມາຢັນຊວາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ນ້ອຍກໍໄດ້ຄ້າງໝໍ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ອັນຂະຫຼົ່ນກໍລືມເອົາອອກນະ. ເບິ່ງໝໍ້ຕົ້ມຫອຍຂອງແມ່ຕານ້ອຍກະໄດ້ພົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົດແລ້ວ. ດຽວອີກຈັກໜ້ອຍຂ້ອຍກະຊິໄດ້ປົງແລ້ວບັດນີ້ ປົງໝໍ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປົງໄວ້ໃຫ້ມັນເຢັນແລ້ວກະຈະໄດ້ຊວານະ. ດຽວແມ່ຕານ້ອຍກະຊິໄດ້ອັນພັກປາໄວ້ໃຫ້ອັນພໍ່ຂ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາທີ່ໄປອັນຈົກຫອຍກຸກກີ້ນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄ່ຳເພິ່ນງົມເອົາໄດ້ ຈົກຫອຍກຸກກີ້ແລ້ວກະເອີຍ ງົມອັນປາໄປນຳ ເພາະວ່າພໍ່ຂ້ອຍເພິ່ນຈະລາບນະນີ້. ປາໜ້າໝອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຫຼາຍໂຕວ່າໄງ ຈົກຫອຍກຸກກີ້ນີ້ກັບປານະ ເບິ່ງໄດ້ສອງໂຕ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ໄດ້ 11 ໂຕພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ວ້າວ ເອົາແຫຈິລຸງໄປຕຶກຄືລະໄດ້ເນາະ ປາຫຼາຍນີ້ ເພາະວ່ານ້ຳທັນລະແຫ້ງນະ ມັນກໍເລີຍຫຼາຍປານະ. ຕອນແມ່ຕານ້ອຍໄປຈົກຫອຍກຸກກີ້ໄປແລ້ວ ຈະບໍ່ໄດ້ມີປານະ ຄືນີ້ໄດ໋ ໄອ້ມີປາຫຼາຍນີ້ນະ.
ເຮັດພໍແລ້ວປານະ
ລາບ ຊ່ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍແລ້ວຈັ່ງພັກນຳຫຼັງ.
ປາແດງ
ໃສ່ເວັນຕະເວັນນີ້ມັນກໍເລີຍກະແດງກອບເຮົາດຽວມັນນະ.
เออ จะไปได้ ค่ำมืดได้ บ่าวตาน้อยก็จะไปนำน้าบ่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้าบ่าวไปก้านขนุน จะไปนำน้าบ่าว
บ้านหมู่เอาเหยาะเป็นดอกขี้ดำแล้วกะบ่ได้มันเนาะ ไม่ได้ขี้ดำได้เนาะ
เตะแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข้อยก็สิได้เชือกคก เชือกคกแล้วก็ตำอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ลาบปลาเด้ พักแล้วเนาะ แม่ตาน้อยก็สิได้เทาะเชือกกระชามก็ได้พี่น้องเอ้ย เทาะเชือกกระชามมันก็ชวาได้บัดนี้นะ ชวาเอาพี่น้องเอ้ย ตัวหัวจิเคอข้อยกันเนาะ เอามีดดิบนะ เอาห้าวเชือกนะ หัวจิเคอเราต้องเอาออกก่อนพี่น้องเอ้ย เชือกมันอันแก้ข้าว แพ้ข้าว ดีข้าวสินี่นะ เอาออกก่อน เชือกกวนมึงใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ปลาที่ค่อยพักเว้นนะก็บ่ค่อยลาบเลยพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ย ลาบก็เลยได้น้อยเดียวนึง นี่ก็แนวกินเม็ด ช่วยพักก่อนพี่น้องเอ้ย ผักก็หากระปูพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยังละนั่น ท่านละหึ่นนะ ผักโบ หากเอ็นห้างปู ก็เลยเบอใบน้อยๆ กันแบบนี้แหละ ท่านละใหญ่
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยสิได้ปรุงเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเหนื่อยอะไรชดๆ ละ คือกับบ่มีโบ้งยุบอ่ะ เจอกับโคเข้ามาอีกก่อน บ่เจอลายเลยพี่น้องเอ้ย ให้มันเผ็ด ว้าย มันสิกินได้อยู่บ่ หอมว่ะ หอมผักช่อยๆ พี่น้อง ต้มสาหอยกะปิ เป็นตาแซ่บนะพี่น้องเอ้ย หอมช่อยๆ นะ แล้วนะพี่น้องเอ้ย วันนี้ เบิ่งดิ ชิมมันก่อน แซ่บอยู่บ่ จางพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือก่อนจังหน่อย ชิมมึงอีกก่อน แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาหอยกับกี้กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ๊ย ร้อนอันนี้นะ เออ หลายจุกๆ อยู่ พี่น้องเนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยมีนะ มีช้อนหอยกุ๊กกี้ แล้วก็มีลาบปลานำพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำแม่ตาน้อยมา กินข้าวมื้อนี้คนก็บ่ครบเด้อพี่น้องเอ้ย เขาไปก้านแมงขนูนไปแล้ว เลยสามสี่คนนี่แหละ เอาเลย โอ้ย ผักกินยับก็มี มือพัก มันก็ที่หมองนี่พี่น้อง <laughs> อาบน้ำ มันเป็นตาแพงก็ไม่มองเขาอยู่เขายายอยู่ กินข้าวกับมัน ช้างหอยกุ๊กกี้ ตาก็ไปเบิ่งกันจิบข้าวไว้พี่น้อง เบิ่งหนังการ์ตูนโทรทัศน์ด้วย แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยากแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละ คลิปหน้าแล้วโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เห็นแม่ตาน้อยนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันให้คลิปต่อไป